สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะ ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ตอนนี้ก็ทัวร์ลงครับ ทัวร์ลงอย่างหนักเลยครับ ดำนะครับ เอาลูกออกมาขอทานนะครับ นะครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามครับผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เอฟ ซี ครับ ล่าสุดนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ นางดำนะครับ ออกมาทำปฏิกิริยาต่อหน้าลูกไม่สมควรเลยนะครับ เราควรที่จะพูดจาต่อหน้าลูกหน้าโซเชียลเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม นี่ทีนี้ทั่วโลกทั่วโลกเขาเห็นหมดแล้วนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ได้มีการนะครับนะเอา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 ลูกออกมาแบบว่าออกมาขอทานนะครับ ได้เงินได้ทองพันสองพันก็ดีใจเห็นเยอะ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 ดีใจกันหน้าไลฟ์สด ซึ่งซึ่งซึ่งมัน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 ทำให้สังคมมองว่าคุณด้อยค่ามาก แล้วสิ่งที่คุณทำเมื่อคืนนี้นะครับ ผมบอกไว้ให้การที่เอาลูกออกมานั่งพูดถึงเรื่องราวของอดีตผัวก็ดี เรื่องราวถึงพ่อพระเอกก็ดี มันมันมันไม่สมควรที่จะต้องมานั่งพูดต่อหน้าลูกนะครับพี่ ผมไม่เคยฟาดต่อหน้าลูก ผมไม่เคยเอาลูกมานั่งทำคอนเทนต์แล้วก็มานั่งด่าใครอะไรต่อหน้าลูกไม่เอา มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี วันนี้ครับเมื่อคืนนี้เห็นน้องสะดุ้งนะครับนะ ผมไม่ผมไม่อยากจะให้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะ แม่หนูทำตัวไม่ดี อย่าทำตัวเป็นเยี่ยงอย่าง แม่หนูมันชั่ว แม่หนูมันเลว หนูก็อย่าชั่วอย่าเลวเหมือนแม่นะลูก นะผมดูแล้วมันมันผมดูแล้วลูกไม้มันจะหล่นไม่ไกลต้นนั่นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ จริงๆนะสิครับ ผมดูแล้วมันเกินเยียวยา แล้วก็มัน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 ไม่ใช่อ่ะ มันมันมันสมควรเหรอ ที่จะต้องมานั่งลูกเอาลูกออกมานั่งหน้าไลฟ์สด แล้วก็พูดกันแน่กันแหนกับคอมเมนต์ถึงพอตอถึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะ สอนลูกไปทางที่ดีสิ มึงมึงเป็นคนมึงทำตัวชั่วยังไงอย่าให้ต้องให้ลูกมึงชั่วด้วยสิ จริงไหมเออไม่ใช่ว่ามึงทำตัวชั่วไงแล้วมึงจะต้องให้ลูกมึงชั่วด้วยมันซึ่งซึ่งมันมันมันไม่ใช่ เอฟ ซี ครับ มันไม่ใช่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เอฟ ซี ครับสังคมได้เห็นอะไรมากมาย ตอนนี้สังคมกลัวว่าน้องสะดุ้งนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ จะเป็นเหมือนแม่กาดำผมดูแล้วชัดครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ ผมดูแล้วน่าจะชัดครับเพราะดูจากการพูดการจาแล้วอะไรเงี้ยมันไม่สมควรนะครับน้องสะดุ้งด้วยนะครับ อืมอันนี้ไม่สมควร อันนี้ขอติงนะครับ ขอติงนิดนึง แต่ส่วนอีแม่กาดำเนี่ยต้องด่านะอีนี่ต้องด่านะครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริง ๆ นะครับ ผมภาวนาว่าอย่าเลยอย่าเป็นอย่างนั้นเลย <coughs> แต่สิ่งทำไมมึงไม่สอนลูกมึงขายของทำมาหากินนะ ที่ ที่ลูกของลุงของป้าในนิทานเรื่องเนี้ย เขาเอาลูกออกมานั่งช่วยขายของ ก็เอาไปเล่นกัน เอาไปด่ากัน <coughs> เอาไปอะไรกัน มันไม่ใช่นะพี่ มันมันต่างกัน แต่วันเนี้ย คุณเห็นไหมแม่นางเอกไม่เคยพูดจาไม่ดีต่อหน้าลูกนะ เวลาลูกอยู่หน้ากล้อง ไม่มีนะ ไม่มีตอบ ไม่มีพูดจาไม่ดีต่อหน้าลูกเลย ไม่มีเลย นะครับ อืม แต่วันนี้สิ่งที่เห็นเนี่ย โอ้โห แม่งเกินเยียวยามากๆเลยนะพี่ ผมเห็นคลิปของช่อง ใหม่ นะ ช่องจระเข้ผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้สิครับ ผมรับไม่ได้เลย นะครับ เห็นแล้วรับไม่ได้ ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยกับพฤติกรรมที่แบบเนี้ย นะครับ ไม่สมควรที่ต้องมานั่งทำพฤติกรรมชั่วๆต่อหน้าลูกนะ มันไม่สมควร นะครับ เพียง โตขึ้นมาอย่ากระแหล่งเหมือนแม่นะลูก ในนิทานเรื่องนี้ หนูต้องเป็นเด็กที่ ไม่เป็นแบบนี้นะลูก นะ ก็ขอภาวนาแล้วกัน เด็กเราไม่เล่นครับ เด็กเราไม่เล่น เรา เรา เราต้องแยกแยะนะครับ แม่มันชั่วก็ด่าแม่มัน นะครับ ด่าแม่นะครับ เด็กมันไม่ได้รู้เรื่องอะไร นะครับทุกคน ผมไม่เล่นเด็กอยู่แล้ว ไม่เหมือนมันนะครับ เอาชื่อลูกผมมาตั้งเป็นชื่อหมา จะให้ผมตั้งชื่อหมาเป็นน้องน้องสะดุ้งบ้าง ผมก็ไม่ทำครับ ไม่เอาครับ เอฟ ซี เพราะเด็กมันไม่รู้เรื่อง แม่มันชั่วก็ต้องด่าแม่ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ อย่าไปตำหนิติติง เด็กเลย เด็กมันไม่รู้เรื่องครับ แต่ก็น่าจะรู้นะ สิบแปดแล้วโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ผมดูแล้วมันไม่ได้เด็กนะ แต่ก็ด้วยความที่ว่าอ่ะ มันเด็กสำหรับเราอะ เข้าใจปะมันเด็กสำหรับเราอะ จริงปะมันก็รุ่นลูกรุ่นหลานเราอะ อืม จริงปะเออ ก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะ อืม คนนิติภาวะแล้วสิบแปดแล้วนะครับ ทำบัตรได้แล้วนะทำบัตรได้แล้วแล้วก็ มีผัวได้แล้วก็อายุสิบแปดมีผัวบางคนนะครับ ผมเห็นเยอะแยะครับ มีผัวตั้งแต่ยังไม่จบมหกเลย ก็มีเยอะแยะ แต่ว่าคงจะไม่ใช่น้องสะดุ้งนะ นะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูพฤติกรรมต่ำๆของอีแม่กาดำนะครับ ที่มีพฤติกรรมเอาลูกออกมานั่งไลฟ์สด แล้วก็มีการพูด นะครับ ไม่ดีต่อหน้าลูกอะนะครับ หน้าไลฟ์สด ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ ที่แย่ <coughs> พฤติกรรมที่แย่ และเป็นพฤติกรรมที่ที่ไม่โอเคเลย นะ ไม่โอเคเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องยอมรับว่าทัวร์ลงไป ทัวร์ลงไปทัวร์ลงไปแล้วก็ต้องรับให้ได้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทัวร์มันจะลงยังไงคุณก็ต้องรับให้ได้ นะครับวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องรับไม่ได้นะครับพี่ แต่ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้คงผู้หญิงคนนี้คงจะไม่สนใจอะไรหรอก นะเพราะมันหน้าด้านหน้าทนอีดำอ่ะ ให้ใครด่าให้ใครว่าอะไรมันก็ไม่สนใจหรอกถ้าไปพูดเรื่องจริงตรงจุดนะมันจะดิ้นพ่านพ่านพ่านเลย นะครับ ถ้าไปพูดตรงจุดนะ ถ้าเอาเอาความจริงมาพูดนะอย่างที่อย่างที่ผมพูดในเรื่องเรื่องเรื่องในศาลไคฟงเห็นปะ เรื่องที่มันเอารูปไปอ้างเห็นปะ มันดิ้นเลยไหม นั่นคือเรื่องจริง อันนี้จะดิ้นดูดิครับจระเข้ตบปากกี่ครั้งดิ้นตลอดเห็นไหม เออจระเข้เอาหลักฐานมาตบปากมันดิ้นตลอดเลย <coughs> อี พี นี้นะครับ ก็อยากจะบอกให้แม่แม่น้องๆหนูนะครับว่า อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างเลยนะครับพฤติกรรมต่ำๆชั่วๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นผลดีครับสำหรับ สำหรับใครเลยนะครับมันมีผลเสียลูกออกมานั่งขอทานอย่างเงี้ย เนี่ยสังคมก็มองว่าคุณลูกมานั่งขอทานได้เงินพันสองพันก็เย้ยวเย้ยวดีใจกัน เนี่ยสังคมเขาก็มองอย่างเงี้ยว่าคุณลูกมานั่งขอทานจริงป่ะ เออ นะครับคุณให้คุณจะให้คิดเป็นยังไงอะ ผมถามหน่อยจริงป่ะ เออคุณให้คิดเป็นยังไงอะ เออเขาฝากให้คิดด้วยนะครับเนี่ยมึงก็ทัวร์ลงเนี่ย นะครับลูกไม้จะหล่นไกลต้นหรือไม่ไกลต้นก็ดูกันเองนะครับโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างสุภาพสิครับก็ให้เกียรติน้องด้วยนะครับสิ ถ้าจะด่าก็ด่าอีแม่กระดำไป นะสิ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับเข้ามาก็ฝากกดไลค์วันนี้นะครับช่วงบ่ายครับอย่าลืมปักหมุดรอครับ โละกระเป๋าคุณน้านะครับ งานโอ้โหสุดยอดมากวันนี้กระเป๋าใบใบละใบเป็นหมื่น เอามาขายหลักร้อยครับนะโอเคนะครับ ทิทาน